พี่ปอมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ก็จะบอกว่าสไลด์เนี่ยอยู่ลงไว้ในเครื่องนั้นให้แล้วนะครับผมก็วันนี้เรามาบน
ครับผม
topic อัปเดตอินเดียหน่อยนะครับพี่ปอม
ครับผม ก็จริงๆ คราวที่แล้วไบร์ทบอกว่าไม่ได้เจอกันนาน อันนี้เจอกันอีกแล้ว
เจอกันครับ ครับผม
<laughs> นะครับ ช่วงนี้อาจจะเจอกันบ่อยหน่อยนะครับไบร์ท ก็วันนี้อยากจะมาคุยภาพของตัวตลาดหุ้นอินเดียสักนิดนึงอะนะครับไบร์ท เพราะว่าตลาดเขาฮอตเหลือเกินนะ
อืม
ไบร์ทได้ติดตามตลาดหุ้นอินเดียไหม
มีดูครับผม ก็อย่างวันที่เลือกตั้งเนี่ย เอ่อ ทราบผลเลือกตั้งนะครับ วันนั้นลงไป หกเปอร์เซ็นต์ เลยใช่ไหม ระหว่างวัน
อืม ใช่
เยอะมากนะครับ
เพราะว่าเหมือนกับตัวคะแนนเสียงมันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่คาดใช่ป่ะ
อืม
นะครับ คือโมดีก็ไม่ได้แลนสไลด์เหมือนกับที่ที่คาดหวังไว้ แต่สุดท้ายแล้วพอรวมกับพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย ก็ ก็มีโมดีเป็น เป็นผู้นำอยู่ดี
อืม
ก็คือนโยบงนโยบายต่างๆเนี่ย ตลาดก็มองว่าก็น่าจะมีความต่อเนื่องต่อไปได้อีก ห้า ปีนะครับ คือต้องบอกก่อนนะตัวอินเดียเนี่ย ถ้าสมมติเราดูตัว เอ็ม เอส ซี ไอ ใช่ไหมครับ ไบ มันปรับขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะ
อืม
คือถ้าเราไปนับตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ขึ้นมาถึงปัจจุบันเนี่ย ประมาณสักเกือบเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ แต่ถ้าสมมุติเราไปเริ่มต้นที่ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ตอนนี้ขึ้นมาประมาณสัก สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ ละนะครับ ก็ถือว่าปรับตัวขึ้นเยอะมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับเอเชียเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะครับ ตีคู่มากับพวก อ่า เวียดนามเลยนะนะครับ แต่อินเดียเนี่ยต้องบอกว่าในปีนี้ story มันค่อนข้างชัดเจนนะใช่ไหมว่ามันเติบโตจากในเรื่องของ จี ดี พี ด้วยนะครับ จี ดี พี growth ก็แบบโตสูงมากอะนะครับ คือทั้งปีเนี่ยยังไงปีนี้ก็ต้องโต หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ เรียกได้ว่าเป็นโนหนึ่งในเอเชียใช่ไหมครับ อย่างจีนก็อาจจะโตแค่ ห้า เวียดนามก็อาจจะเลขหกนะครับ แต่อินเดียนี่ไป หก กว่าๆนะครับ
อืม
แล้วก็ในแง่ของกำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยในปีนี้เนี่ยเขาก็คาดว่าน่าจะยังโตต่อได้อีกนะ ประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วมองไปในปีหน้าเลยก็คือปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยก็อีก สิบ กว่าๆเปอร์เซ็นต์อีกนะครับ แต่พอตลาดหุ้นมันขึ้นมาแบบนี้ไบร์ทกลายเป็นว่า พี อี มันแพงมากนะครับ ตอนนี้ก็เทรดกันแบบ ยี่สิบ ต้นๆเท่าแล้วนะครับ ในแง่ของตัว forward พี อี นะครับ นักลงทุนอาจจะกังวลแหละว่าถ้าจะซื้ออินเดียตอนนี้เนี่ยมัน too late ไปหรือเปล่า
อืม
นะครับ ตอนนี้เราเชื่อว่าตลาดหุ้นอินเดียเนี่ยยังเป็น up trend นะ คือถ้าเทรนใหญ่อะยังไงมันก็คงขึ้นต่อไปเรื่อยๆแหละนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันไม่มีประเทศไหนแล้วอะที่ จี ดี พี โตได้แบบ หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ ค่อนไปทาง เจ็ด แล้วก็กำไรของตัวบริษัทจดทะเบียนเนี่ยยังโตได้ สิบ กว่าๆเปอร์เซ็นต์น่ะนะครับ คือทั้งโลกมันก็ตัวเลือกน้อยแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยเงินมันก็ต้องไหลเข้าอินเดียแหละนะครับ แต่ช่วงนี้มันไหลเข้าเยอะหน่อย เพราะว่าอย่างที่บอกมีปัจจัยในเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยเข้ามาหนุนด้วย
อืม
ถูกไหมครับ คือถ้าเราไปดูสถิติย้อนหลังเนี่ยไบร์ทเราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าตัวตลาดหุ้นอินเดียเนี่ย มันมักจะปรับตัวเพิ่มขึ้นค่อนข้างแรงนะในช่วงที่เอ่อก่อนการเลือกตั้งนะครับ
ครับ
ก่อนเลือกตั้ง หก เดือนเนี่ยตลาดหุ้นอินเดียเนี่ยแรลลี่ขึ้นมาค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเห็นไหมครับว่าอันนี้เป็นเป็นสถิตินะบายว่าพอหลังจากเลือกตั้งเนี่ยตลาดอาจจะมีการพักฐานไปบ้างนะนะครับประมาณสักหนึ่งเดือน
ปีสองพันสิบเก้านี่ สาม เดือนให้หลังนี่ลงมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ
อาใช่สามเดือนให้หลังเนี่ยลงมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือกำลังจะบอกว่าณเวลาเนี้ยอินเดียขึ้นมาเพลินๆนะครับพอรู้ผลเลือกตั้งเนี่ยสถิติย้อนหลังเนี่ยพบว่ามันก็มีโอกาสที่จะพักฐาน
อืม
อืมใช่ไหมครับคือบางคนน่ะต้องต้องบอกก่อนว่าถ้าจะเล่นสั้นๆก็อาจจะไม่ต้องรีบมากคือถ้าสมมุติเรามองกรอบสั้นๆ trading
ครับ
คงไม่ต้องรีบเพราะว่าถ้าไปดูชาร์ต เอ็ม เอส ซี ไอ อินเดียณเวลานี้เนี่ยโอ้โฮเขาเรียกว่า overbought แล้วนะ
อืม
ขึ้นไปแบบทำ new high อะนะไบร์ท
ครับ คล้าย ๆ Nvidia นะ
คล้ายๆ Nvidia คล้ายๆ
เสียวๆ
NASDAQ เลย
ครับ
นะครับมันเป็นอย่างนั้นเลยนะครับพอเป็นแบบนั้นปุ๊บเนี่ยต้องมาดูย้อนหลังหน่อยว่าปกติ เอ็ม เอส ซี ไอ อินเดียเนี่ยถ้าไม่นับรวมพวกวิกฤตต่างๆนะไบร์ทนะครับในช่วงประมาณตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เป็นต้นมาเนี่ยนะครับตลาดมันก็จะมีการพักฐานอยู่ตลอดเวลาแหละนะฮะอาจจะอยู่ในช่วงระหว่างประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าคนที่จะเล่นสั้นนะผมว่าแต่เมื่อเมื่อเมื่อวานก็เริ่มย่อมาแล้วนะครับก็อาจจะประมาณสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ในกรอบเนี้ยถ้ามันย่อลงมาจากจุดสูงสุดอ่ะค่อยเข้าไปเก็งกำไรค่อยเข้าไป trading นะครับแต่ถ้าสมมุติภาพระยะกลางยาวนะครับใครที่อยากจะลงทุนแล้วแบบอยากจะให้เงินของตัวเองเนี่ยเติบโตไปกับ
อืม
จี ดี พี อินเดียนะครับที่เขาตั้งเป้าว่าในปี สองพันสี่สิบเจ็ด เนี่ยจะกลายมาเป็น develop market นะครับหรือว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยมีคนคาดไว้เหมือนกันนะไบร์ทว่าในปี สองพันสามสิบ อีกประมาณแค่ หก ปีเท่านั้นเนี่ยอินเดียจะก้าวขึ้นมาจากเบอร์ ห้า ของโลกกลายมาเป็นเบอร์ สาม ของโลก
อืม
นะครับคือถ้าใครมองภาพนั้นน่ะแนะนำว่าทยอยซื้อได้เลยนะครับเพราะว่าจริงๆภาพที่ทุกคนมองอินเดียเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับแต่ก่อนเนี่ยอินเดียอาจจะเป็นหุ้นที่ถ้า
ครับ
พี อี มันแพงเนี่ยคนอาจจะแบบเริ่มกลัวใช่ไหมแต่ตอนนี้ผมว่าภาพมันเปลี่ยนไปแล้วครับ
ครับ
คือแพงเท่าไหร่ก็ก็ให้ราคาเพราะว่า
อืม
growth มันน่าสนใจเหลือเกิน
ตัว E ข้างล่างตัว E ข้างล่างมันวิ่งตาม
อาใช่ E ก็คือไอ้ตัวกำไรใช่ไหมมันน่าสนใจเหลือเกินนะครับแล้วสิ่งที่คุณโมดีเขาทำในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเปรียบเทียบกับการการหว่านเมล็ดเลยนะคือสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่โมดีเข้ามาดำรงตำแหน่งสองสมัยเนี่ยสร้างถนนนะครับสร้างโครงสร้างพื้นฐานในเรื่องของดิจิทัลนะครับแล้วก็ดึงดูด เอฟ ดี ไอ โรงงโรงงานเนี่ยเข้ามาเยอะมาก Apple ตอนนี้ก็ผลิตในจีนแล้วถูกไหมประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกเมื่อว่าอ่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมานั่งดูตัวเลขการผลิต iPhone ทั่วโลกนะมันประมาณสองล้านกว่าเครื่องใช่ไหมไว้ผลิตที่อินเดียไปประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ล้านเครื่องแล้วนะครับซึ่งเพิ่มมาเรื่อยๆด้วยนะนะครับคือก็จะเห็นว่าอินเดียเนี่ยถือว่าเป็นที่พึ่งพาของประเทศมหาอำนาจ
อืม
จีนทะเลาะกับอเมริกา สุดท้ายก็มาลงที่อินเดีย <chuckles> อ่า ยูเครนทะเลาะกับรัสเซีย สุดท้ายอินเดียก็ได้ประโยชน์
ครับ
นะครับ คือระยะยาวเนี่ยในเรื่องของทางการทูตอ่ะคือค่อนข้างได้เปรียบนะครับ แล้วก็เหมือนกับอินเดียเขากำลังพยายามแบบเปลี่ยนประเทศตัวเองเนี่ยให้เป็นศูนย์กลางแห่งการผลิตมากขึ้น
อืม เหมือนจะกลายเป็นจีน
คือถ้าย้อนกลับไป
จีนใหม่เหมือนแต่ก่อน
อ่า ใช่เป็นเออเหมือนเหมือนจีนใหม่นะไบร์ทคือภาพมันเป็นอย่างนั้นแล้วมันค่อนข้างชัดมาก
ครับ คือประชากรเขามีแบบเป็นพันล้าน คือประชากรมีพอ
อืม
ทีนี้ขาด Infrastructure แต่คุณ Modi ก็วางให้แล้ว
ถูกต้อง อาเหมือนกับไปแก้เกมแล้วว่าจุดอ่อนคือไม่มีถนนไม่มีอะไรที่แบบเชื่อมต่อกันได้ใช่ไหมเพราะว่ามันกว้างมากแต่โมดีสิบปีที่ผ่านมานี้เนี่ยสร้างถนนไปห้าหมื่นกว่ากิโลเมตรอะ
อืม
คือตอนนี้อินเดียมีถนนประมาณหนึ่งแสนห้าหมื่นกว่ากิโลเมตรแล้วถ้านับตั้งแต่คุณโมดีเข้ารับตำแหน่งครั้งแรกเลยนะสิบปีที่แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้นมาแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยถนนในประเทศอินเดียถือว่าเยอะมากนะครับถือว่า
อืม
success นะนะครับแล้วอีกห้าปีข้างหน้าเนี่ยที่คุณโมดีจะดำรงตำแหน่งในสมัยที่สามเนี่ยเขาก็ยังคงเน้นเร่งสร้าง infrastructure ต่อครับโดยเฉพาะพวกสนามบินเนี่ยนะครับก็คาดว่าน่าจะเพิ่มขึ้นอีกค่อนข้างเยอะถนนก็จะสร้างต่ออะไรก็จะสร้างต่อนะครับดังนั้นภาพระยะกลางระยะยาวเนี่ยถ้าใครที่เห็นภาพเดียวกับผมนะนะครับทยอยซื้อได้เลยนะครับสำหรับตัวตลาดหุ้นอินเดียนะครับแต่อย่างที่บอกแหละว่าพอมันแพงอ่ะนะครับถ้าสมมุติเราจะไปลงทุนกองทุนที่มันเป็น passive ที่มันล้อกับ index มันก็อาจจะยังไม่ตอบโจทย์
อืม
ดังนั้นเนี่ยผมว่าเราควรหากองทุนที่มันเป็น active
ครับ
นะครับคือให้ Fund Manager เนี่ยเขาทำการบ้านมาหน่อยนะครับให้เลือกหุ้นโดยมีหลักการหน่อยนะครับดู valuation ดู growth นะครับแล้วก็เลือกเฉพาะบางตัวพอไม่ได้เหมาทั้งตลาด
ครับ คือ Passive เนี่ยบางทีหุ้นมัน บางตัวมันอาจจะ Over value แต่เขาไม่ปรับ
อา
เพราะว่า Passive มันต้องถือตามนั้น แต่
ใช่ๆๆ
Active ตัวนี้คือเขาปรับได้ด้วยนะครับ ก็คือตัวไหนแพงไปหน่อยก็
ใช่ๆ
อ่า ลดสัดส่วนไปซื้อตัวที่มัน Under value ก็อาจจะสร้าง Alpha ได้นะครับในสภาวะแบบนี้
ถูกต้อง ใช่คือในช่วงที่ valuation มันตึงๆอะแต่ story มันยังดีอยู่อะนะครับผมว่ากอง
อืม
Active เนี่ยน่าจะตอบโจทย์กว่าน่าจะหา Alpha ได้ดีกว่านะครับวันนี้เนี่ยก็เลยเอากองนี้มาฝากแล้วกันครับน้องไบร์ทคือพูด story อินเดียมาเยอะนะนะครับ
ครับ
ขายของนิดนึง <chuckles> นะครับก็จะเป็นกอง Tisco India Active นี่แหละนะครับอินเดียจริงๆเรามีทั้ง Passive แล้วก็ Active นะ Passive มันก็จะไปอิงกับ เอ็ม เอส ซี ไอ อินเดียเลยที่เมื่อกี้เราบอกว่ามันค่อนข้างสูงแล้วก็ พี อี ค่อนข้างแพงนะแต่พอมาเป็น India Active ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีการเลือกหุ้นแหละนะครับให้ดูผลตอบแทนย้อนหลังก่อนสักนิดหนึ่งนะครับหลายคนบอกถ้าจะซื้อกองอินเดียในประเทศไทยเนี่ยตัวเลือกมันก็เยอะใช่ไหมจริงๆมีแบบ เท่าที่นั่งดูมาประมาณ หกเจ็ด กองนะไบรท์
อืม
แต่พอมา ranking กันแล้วจริงๆเนี่ย อันนี้ไม่ได้เรียงแบบว่าไม่ได้เรียงด้วยตัวเองนะครับ ผมนั่งเรียงจาก Bloomberg เนี่ยก็จะเห็นว่าตัวบนสุดก็คือ Tisco India Active ของเราเนี่ยนะครับในแง่ผลตอบแทนเนี่ยทำได้ดีสุดนะครับ
อืม
ในรอบ สาม ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วถ้าคิดเป็นต่อปีเนี่ยได้ปีละ สิบเจ็ดจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
คือพูดง่ายๆว่านับจากวันนี้ย้อนกลับไป สาม ปีเนี่ยถ้าคุณเริ่มลงทุน Tisco India Active เนี่ยคุณจะได้ผลตอบแทนรวมแล้วเนี่ยประมาณ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อปีเนี่ย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นอินเดียด้วยกันเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยนะครับ อันเนี้ยการันตีด้วยผลตอบแทน
อืม
อันนี้คือเราไม่ได้โม้เลยนะครับ อันนี้คือเรื่องจริง
ครับ
<laughs> ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ได้ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อันนี้จริง ๆ ดูก็คือชัดเลยว่า Fund Manager เขาเก่งขาขึ้นนะครับ
ถูกต้องครับ
เอ่อ ปกตินะ อันนี้ส่วนตัวที่เจอนะ ก็คือปกติ
ครับไป
Fund Man Manager นะ Active Fund เนี่ย บางครั้งเก่งขาขึ้น ไม่เก่งขาลงแต่อินเดียมันขาขึ้นยาวถูกไหม
ครับ
มันก็เอาคนที่เก่งขาขึ้น
ใช่ <chuckles>
มา มาดูขาขึ้นระยะยาวนะครับก็ยังเป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ
ใช่ จริงครับ จริง แต่ช่วงที่แบบตลาดลงเยอะๆเนี่ย ผมว่าเขาก็ทำได้ค่อนข้างดีนะไบร์ท เนี่ยดูจากตัวชาร์ตที่เห็นนะครับ
อืม
คือขาลงน่ะก็คุมได้ดี แล้วก็อันเนี้ยเราดึงของกองเรามาเลยนะ ไม่ใช่กองไส้ใน เพราะว่าบอกก่อนว่ากองไส้ในเราเนี่ย มันลงแบบ Fund of Fund
อืม
ดังนั้นเนี่ย นอกจากจะเป็น Active แล้วเนี่ยนะครับ มันยังมีการกระจายความเสี่ยงไส้ในทับซ้อนกันอีกนะนะครับ เพราะว่าแต่ละกองทุนเนี่ยที่เป็น Active เนี่ยเขามีจุดเด่นไม่เหมือนกันนะไบในอย่างที่เราใช้เนี่ยเราจะมี สาม กองก็คือจาก Nomura จาก Goldman Sachs นะครับจาก First State Indian Subcontinent นะครับซึ่ง character เนี่ยค่อนข้างมีความต่างนะ อย่าง Nomura เนี่ยเขาก็จะลงทุนอยู่ประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ตัวเลยนะ ค่อนข้างจะ conviction
ครับ
นะครับ และ Universe ในการลงทุนเขาเนี่ยประมาณ สองร้อยสี่สิบ ตัว ส่วนใหญ่เน้นหุ้นขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็อย่างทางฝั่ง Goldman Sachs อันนี้อาจจะกระจายเยอะหน่อยนะ ลงทุนประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย ตัว Universe ก็ประมาณ เจ็ดร้อย พอๆกับ Set Index เลยนะครับ แล้วก็ First State India Subcontinent เนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยก็จะมีการลงทุนประมาณสัก ห้าสิบ ตัวนะครับ โดยเราให้ weight สาม กองทุนเนี้ยพอๆกันเลย ก็คือประมาณสัก สามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ หาร สาม นะครับ เพื่อที่จะได้ลงทุนในหุ้นอินเดียที่มีความ active แล้วก็กระจายไปในทุกไซส์ของหุ้น
อืม
นี่ถ้า break down มาจะเห็นแบบนี้ครับกอง Tisco India Active ของเรานะครับ ก็จะมีพวกโนมุระอย่างที่บอกเน้นหุ้นใหญ่ใช่ไหมไว้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Goldman Sachs ก็จะผสมมี small cap เข้ามาเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวกองสุดท้ายเนี่ยก็จะมีหุ้น large cap แล้วก็ mid cap นะครับ ผสมกันออกมาแล้วเนี่ยก็ยังคงเป็น large cap ที่เยอะนะครับ แล้วก็ mid cap ก็จะรองลงมานะครับ มีตัวเล็กๆประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้แหละเป็นตัวกอง Tisco India Active นะครับ ที่คิดว่า จะเอามาตอบโจทย์แหละนะครับในในขาขึ้นรอบถัดไปนะครับ
อืม ครับ
ในขณะที่ valuation เนี่ยมันก็ยังคงแพงนะครับ
อา ก็เหมือนที่เราดูแล้ว หลังเลือกตั้งมักจะมีย่อให้ซื้อนะครับ ก็โดย โดยสถิติมันก็ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ถ้าเราเห็นย่อจากจุดนี้ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าเกิดใครที่ เอ่อ เป็นแนวแบบ timing นะ Market timing ก็อาจจะหาจังหวะเข้าได้เลย
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดใครแบบถือยาว ๆ นะ ไบร์ทว่าใช้กลยุทธ์ ดี ซี เอ ไปเลย เพราะ Trend แนวโน้มมันเป็นขาขึ้น
เห็นด้วยเห็นด้วยครับเพราะว่า ดี ซี เอ นี่ถือว่าอ่าเป็นกลยุทธ์ที่แบบถ้ามองยาวๆอะแล้วเรามองประเทศนี้มีอนาคตสดใสอยู่แล้วเนี่ย ดี ซี เอ ก็น่าจะเป็นเป็นอะไรที่ดีนะแล้วก็ประหยัดพลังงานเราด้วยใช่ไหมครับโอเค
ครับ ใช่ครับ ก็แก้ปัญหาถ้าเกิดจับจังหวะผิดได้ด้วยนะครับ ก็
อืม
อ่า เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งที่ฝากไปนะครับ ก็ยังไงตรงนี้เนี่ยเวลาน่าจะครบถ้วนแล้วนะครับผม วันนี้ก็ได้กองน่าสนใจเหมือนกัน อ๋อ มีคำถามนะครับผม อ่า ทีมงานบอกมีคำถาม อ๋อ มีถามว่ากองประหยัดภาษีของอินเดียมีไหมครับคุณบอม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเช็คให้นะครับจริงๆมันจะมีเป็น อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ
อืม อาร์ เอ็ม เอฟ มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คหลังบ้านแล้วเดี๋ยวตอบตอบกลับไปให้ทางทางคอมเมนต์แล้วกันนะครับ
ได้ครับ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยววันจันทร์มาอัปเดตอีกทีหนึ่ง
ได้ได้ครับผม
หรือเอส เอส เอฟ ถ้ามีอันนี้ฝากด้วยนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมไปเช็คมาให้นะครับ
โอเคครับ ก็น่าจะครบถ้วนแล้วครับ ยังไงก็พบกันทุกวันตอนเช้านะครับ เวลา แปดนาฬิกาสิบห้า นาทีกับรายการ Tisco Talk ทุก Trend in the Morning นะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ก็วันศุกร์แล้วเจอกันอีกทีวันจันทร์นะครับ ผมกับพี่บอมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ